อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกมากสำหรับการฝึกร้องเพลง เรียนร้องเพลงในคลาสทำได้ดี แต่พอกลับไปฝึกที่บ้าน เฮ้ย ลืม อันนี้คือแบบเป็นปัญหาของนักเรียนมากๆเลย ซึ่ง KRU NUNE จะบอกน้องๆอยู่ประจำนะว่า ใช่เข้าใจมากๆความรู้สึกที่ อยู่ในห้องแล้วมันจำได้อะแต่พอกลับไปบ้านมันลืมอะ วิธีการแก้คือทำบ่อยๆ ย้ำคิดย้ำทำ พูดเหมือนง่ายนะ ซ้อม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 จนเราชิน แต่กว่าที่เราจะผ่านจุดที่มันจะต้องแบบ ซ้อมไปได้อะอันเนี้ย KRU NUNE ว่าส่วนตัวนะมันต้องผ่านจุดที่เขาเรียกว่าวินัยก่อน ถ้าเราเริ่มมีวินัยเล็กๆน้อยๆสัก ซ้อมสัก สัปดาห์ละ2ครั้งอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก2ไป3 3ไป4ความรู้สึกของเราอ่ะมันจะชินกับการซ้อม พอเวลาเราชินกับการซ้อมปุ๊บปัญหาที่บอกว่าอยู่ในคลาสทำได้กลับไปบ้านทำไม่ได้อะมันจะหายไป แต่ อย่าลืมนะ ต้องผ่านจุดคำว่าวินัยไปก่อน วินัยจะผ่านยังไงล่ะ ซ้อมจ้ะ <laughs> ซ้อมเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ